สวัสดีครับผมภูริปกรณ์ยอดจันทยินดีต้อนรับเข้าสู่ไม่ไหวก็ต้องไหว The Productive Podcast เมื่อเราโดนเร่งให้อยู่ในโลกสังคมออนไลน์ให้เร็วขึ้นด้วยโควิด1 9หลายๆกิจกรรมครับได้ถูกทานฟอร์มมาสู่โลกของอินเทอร์เน็ตโดยมีแพลตฟอร์มต่างๆเป็นตัวรองรับเช่นการเรียนการทํางานการประชุมหรือไม่แต่การซื้อขายสินค้าอุปโภคบริโภคฉะนั้นการเรียนรู้วิธีอยู่บนโลกออนไลน์อย่างปลอดภัยเป็นสิ่งสําคัญ แรกสุดเราก็ต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนครับเราควรที่จะมีจริยธรรมบนโลกออนไลน์แล้วก็โลกออฟไลน์ด้วยคําว่าจริยธรรมหมายถึงความประพฤติหรือจิตสํานึกในทางที่ดีต่อสังคมสําหรับโลกออนไลน์ก็จะมีอยู่4หัวข้อหลักในฐานะที่พวกเราเป็นอินเทอร์เน็ตยูเซอร์จะต้องระลึกให้ได้คือเรื่องที่ 1. ความเป็นส่วนตัวเรื่องที่2ความถูกต้องและแม่นยําเรื่องที่สความเป็นเจ้าของและเรื่องที่4การเข้าถึงข้อมูล มาเริ่มต้นกันที่เรื่องที่1กันเลยครับความเป็นส่วนตัวการโพสต์หรือว่าแชร์สถานะสถานที่ที่เราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยลงไปในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กก็จะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยยกตัวอย่างเช่นการโพสต์บน Facebook บอกว่าในวันพรุ่งนี้ฉันและครอบครัวจะไปเที่ยวทะเลกันทั้งบ้านเลยตอนนี้โจรที่มองอยู่บน Facebook ก็รู้แล้วว่าบ้านหลังนี้หลังที่เราอยู่จะไม่มีใครอยู่บ้านอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ การไลฟ์สดบอกว่าอยู่ทะเลคนเดียวเหงาจังเลยตอนนี้โจนมารู้แล้วครับว่าเราอยู่ที่ทะเลคนเดียวหรือจะเป็นการโพส์ตหรือการแชร์ข้อมูลส่วนตัวเลขบัตรประชาชนอีเมลของผู้อื่นเนี่ยบนโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทําให้เรามีโอกาสจะทําผิดพรบอรคอมพิวเตอร์ปี60เช่นเดียวกันนะครับก็มีโทษทั้งจําทั้งปรับเรื่องที่2ความถูกต้องแม่นยําของข้อมูล เราคงเคยได้ยินคำว่าชัวก่อนแชร์ใช่ไหมครับข้อมูลที่ส่งต่อกันควรจะเป็นข้อมูลที่มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เฟ e นิวหรือข่าวลวงจุดประสงค์คือโจมตีเป้าหมายด้านชื่อเสียงแล้วก็สร้างความเข้าใจผิดบิดเบือนข้อมูลแต่ว่าการโน้มน้าวจิตใจให้เราเชื่อในเรื่องบางอย่างเนี่ยหรือทาให้เรามีความคิดที่โอนเอียงไปจากข้อเท็จจริงก็คือปฏิบัติการที่เรียกว่าอินฟอร์เมชันโอเป t เรชั่นหรือว่า IO ซึ่งพวกเราคงจะได้ยินตามข่าว นในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะพูดถึงกันบ่อยเรื่อง I.O. ผมจะยกตัวอย่าง I.O. ที่เคยเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นข่าวลวงเกี่ยวกับการเหยียบดวงจันทร์ของนิวอัลสตรองทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายเพราะว่าได้ทุ่มเทงบประมาณทางด้านอวกาศที่อยากจะเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตัวอย่างที่2ครับการชนะในตําแหน่งประธานาธิบดีของโดนัทรัม โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามก็ดีแล้วก็สร้างความเชื่อมัน่นสร้างความรู้สึกที่ดีต่อตัวของดันนัททัมเองเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยค่อยๆเชื่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทําให้สามารถครอบงําความคิดแล้วก็ทําให้เขาชนะศึกการเลือกตั้งประธานาธิบดีในที่สุดซึ่งก็ยังไม่ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับเป็นเรื่องที่เขาว่ากันว่าจะจริงหรือเปล่าครับจากเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ถ้าคุณจ่ายเงินมากพอคุณอาจจะซื้อจิตสํานึกของคนได้เรื่องที่3ครับ ความเป็นเจ้าของข้อมูลในระบบสารสนเทศก็จะมีการจราจรของข้อมูลอยู่มากมายเลยครับเรียกว่าทราฟิกที่อยู่ในรูปแบบของภาพเสียงข้อความวิดีโอหรือว่าไฟล์เอกสารต่างๆสิ่งเหล่านั้นก็คือทรัพย์สินทางปัญญาการนํามาใช้ทั้งหมดหรือว่านํามาใช้บางส่วนของข้อมูลเหล่านั้นจะต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของของข้อมูลเสียก่อนมิฉะนั้นแล้วก็อาจจะทําผิดพรบคอมปี60ได้ก็มีโทษทั้งจําคุกทั้ง ปรับเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นรูปภาพที่เราเอามาจาก Google เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าฟรีนะครับหลายๆครั้งนะครับผมก็เห็นเ,เพื่อนร่วมงานหรือนักศึกษาเนี่ยนำรูปภาพจาก Google นะครับเข้ามาใช้ประกอบไฟล์ Presentation ของตัวเองแต่ว่ามันก็อาจจะมีประเด็นที่เหลื่อมล้ำกันอยู่นิดนึงก็คือว่าเอ๊ถ้าเกิดเรานำภาพหรือว่าข้อมูลที่มีเลขสิิธิ์เหล่านั้นเนี่ยมาใช้ที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์มันจะผิดหรือเปล่า แน่นอนว่าตอบยากครับแต่ว่าถ้าเรามั่นใจแล้วว่าภาพหรือว่าไฟล์เหล่านั้นเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์นะครับเราก็ควรจะขออนุญาตเจ้าของของภาพหรือข้อมูลนั้นซะก่อนแต่ถ้าเราไม่สะดวกหรือว่าติดต่อเจ้าของภาพไม่ได้เนี่ยหรือเราไม่อยากที่จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เขาหรือขออนุญาตเขาเนี่ยเราอาจจะหลีกเลี่ยงก็ได้ครับเราอาจจะสามารถเข้าไปหาในเว็บไซต์ที่บริการรูปภาพเหล่านี้เนี่ยแบบฟรีซึ่งมันมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับลองเสียเวลาในการค้นหาเว็บไซต์เหล่านี้ซะหน่อย มันจะได้เซฟกับตัวของเราเองเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อเรานำไฟล์ Presentation ของเราที่เราทำขึ้นมาด้วยภาพพวกนี้เนี่ยไปสู่อินเทอร์เน็ตเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไฟล์ของเราเนี่ยได้มีการถูกส่งต่อไปทางไหนบ้างหรือใครเป็นผู้ดาวน์โหลดมาบ้างโดยเฉพาะแล้วถ้าเรานำมาใช้ในเชิงพาณิชยเนี่ยเช่นการทำกราฟิก Photoshop ต่างๆมันก็จะต้องเอารูปภาพหลายๆรูปมาตัดต่อมารวมๆกันเพื่อให้เกิดความสวยงามขึ้น ซึ่งบางทีรูปภาพที่เรามาตัดต่อเหล่านั้นเนี่ยเรานําบางส่วนของภาพที่มันมีลิขสิทธิ์เข้ามาตัดต่อมันก็มีโอกาสที่เราจะไปละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของเขาเช่นเดียวกันผมมีกรณีศึกษาในเรื่องนี้ที่น่าสนใจนะครับ<ส>เกี่ยวกับการมอบสิทธิ์อนุญาตให้ใช้ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยโดยที่เราเนี่ยอนุญาตโดยไม่รู้ตัวเลย a c e b o o k ครับเคยโดนฟ้องกว่า1,000 0แสนล้านดอลลาร์กรณีนำข้อมูลการสนทนาของยูเซอร์นะครับเข้ามาประมวลผล เพื่อผลประโยชน์ในการโฆษณาโดยที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาอ้างว่าเราจะไม่นําข้อมูลของยูเซอร์มาใช้โดยเด็ดขาดเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากยูเซอร์แล้วเราลองคิดให้ดีครับเราได้อนุญาตไปตอนที่สมัคร Facebook แล้วหรือยังเพราะฉะนั้นความเป็นส่วนตัวในโลกของอินเทอร์เน็ตมันก็จะน้อยลงน้อยลงทุกๆวันนะครับจนกระทั่งไม่เหลือความเป็นส่วนตัวอีกต่อไปเลยสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้ตัวเนี่ยยกตัวอย่างสัก2อสตัวอย่างนะครับในขณะที่เรากําลังรู้สึกชอบหรือว่าไม่ชอบโพสต์ต่างๆที่อยู่บน a c e b o o k เนี่ยถ้าเกิดเราใส่สมาร์ทวอตอยู่สมาร์ทวอตอาจจะจับชีพจรของเรานะครับที่ตอบสนองต่อความรู้สึกความชอบหรือความไม่ชอบคอนเทนต์บางอย่างบน Facebook ได้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะประมวลผลข้อมูลที่มันเก็บได้ครับเพื่อที่จะแสดงสิ่งที่เราน่าจะชอบเราน่าจะสนใจ หรือแม้แต่สินค้าต่างๆเพราะถ้าเราชอบแล้วเขามีโอกาสที่จะขายของได้อีกสักตัวอย่างครับอุณหภูมิของร่างกายการไอหรือการจามมีผลต่อชีพจรอาจจะทําให้ทราบถึงสถานะความเจ็บป่วยเบื้องต้นได้อ่ัอน,นี้เป็นข้อดีสร้างสรรค์น,นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดรายรับของเราเนี่ยอยู่บนอินเทอร์เน็ตหรือว่าอยู่ในรูปแบบดิจิทัลทั้งหมดการคํานวณภาษีก็จะมีความแม่นยํามากขึ้นและสามารถที่จะจัดเก็บภาษีได้อย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นคําถามก็คือว่าสิ่งที่พูดมาทั้งข้อดีข้อเสียพวกนี้เนี่ยรวมทั้งเรื่องภาษีด้วยเราต้องการมันหรือเปล่าหรือว่าอีกนานเท่าไหร่มันถึงจะเกิดขึ้นจริงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็ได้แจ้งนโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วก็การเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราเอาไว้แล้วพวกเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะอ่านมันเลยซึ่งผมคิดว่าความเป็นส่วนตัวของพวกเราทุกคนเนี่ยได้หายไป ตั้งแต่เรากดปุ่ม install หรือปุ่มติดตั้งแอปพลิเคชันเหล่านั้นไปแล้วด้วยซ้ำนะครับเรื่องที่4ครับเรื่องการเข้าถึงข้อมูลการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีการป้องกันเอาไว้อยู่แล้วเช่นการเจาะ user และ password ไม่ว่าเราจะใช้เทคนิคทางด้านการแฮกิ้งหรือไม่ก็ตามการคาดเดา user และก็ password ของเพื่อนเราเขาก็อาจจะตั้ง user และ password เนี่ยเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเขาเป็นวันเดือนปีเกิดของเขาซึ่งมันคาดเดาได้ง่ายอเผอิญว่า เราเนี่ยไปเดาถูกก็ถือว่าเป็นการละเมิดพรบอคอมเช่นเดียวกันนะครับทำไม่ได้เพราะว่าเขาได้มีการสร้างการป้องกันเอาไว้แล้วแต่เราเนี่ยเข้าสู่ระบบถึงแม้ว่าเราจะรู้พาสเวิร์ดแต่เรายังไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็ผิดเหมือนกันหรือการสร้างเว็บไซต์ปลอมของธนาคารขึ้นมาเพื่อที่ให้เหยื่อเนี่ยเข้ามาล็อกอินเมื่อเขาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ปลอมแล้วเนี่ยซึ่งมันมีความเหมือนกันกันกนกบเว็บไซต์ของจริงทุกประการเลยเหยื่อก็จะ พิมพ์ user และ password ของจริงเข้าไปและตอนนั้นเองครับเมื่อกดล็อกอินปุ๊บข้อมูล user และ password ของเราก็จะถูกจัดเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วและสิ่งที่แนบเนียนที่เว็บไซต์เหล่านี้ได้ทําก็คือมันก็จะ redirect แล้วก็บอกว่าคุณพิมพ์ user และ password ผิดให้คุณคลิกถัดไปเพื่อเข้าสู่ระบบใหม่มันก็จะ redirect ไปยังหน้าเว็บของจริงเมื่อเรากรอกเข้าไปแล้วเราก็เข้าสู่ระบบได้ซึ่งเราจะไม่รู้ตัวเลยครับว่าก่อนหน้านี้ เราอาจจะพิมพ์รหัสผ่านถูกแล้วก็ได้แต่ว่าณตอนนั้นเราพิมพ์อยู่ที่หน้าเว็บปลอมแล้วมันก็หลอกเราว่าเราพิมพ์รหัสผิดเพื่อที่จะหลอกเราอีกชั้นหนึ่งว่านี่ไม่ใช่เว็บปลอมนะหรือแม้แต่การดักจับข้อมูลด้วยโปรแกรมประเภท sniffer นะครับ sniffer ก็เป็นเหมือนกับพลซุ่มยิงนะครับในทางการทหาร sniffer เ,เหล่านี้เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะดักจับข้อมูลที่มันอยู่ในเครือข่ายเดียวกันของมันได้โดยที่ไม่ต้องเอาสาย เข้าไปต่อในระบบด้วยซ้ําไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันก็วิ่งอยู่ในอากาศรอบๆตัวเราอยู่แล้วผ่านระบบอ่อไวไฟหรือว่า b l บลู o t h ยกตัวอย่างนะครับเช่นแอปพลิเคชัน z o o เนี่ยซูมเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมมากเพราะว่ามันชัดเสียงชัดภาพชัดนะครับสื่อสารกันได้เร็วมากแต่ข้อเสียก็คือด้วยความเร็วเหล่านี้เนี่ยมันแลกมากับการที่ข้อมูลไม่ได้ทําการเข้ารหัส e n c r y p t i o n การเข้ารหัส e n c r y p t ั่น ก็คือเป็นการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลพอมันไม่เอนคริปชันแล้วเนี่ยข้อเสียของมันก็คือข้อมูลในห้องประชุมออนไลน์ของพวกเราเนี่ยโดนดักจับแล้วก็แปลความหมายได้ง่ายมากต่างกับแอปพลิเคชันที่มีการเอนคริปชันเอาไว้แล้วเช่น Line แอปพลิเคชันนะครับซึ่งมันเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้แชทกันใช้วิดีโอคอลกันมันก็จะมีฟังก์ชันในการ มีคุณสมบัติมีฟีเจอร์ในการเอนคริปชันข้อมูลของตัวมันอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต้องแลกมากับความปลอดภัยของแอปพลิเคชันไลน์ก็คือว่าด้วยเน็ตเวิร์กเดียวกันสถานที่เดียวกันเวลาเดียวกันแล้วเนี่ยไลน์จะคุณภาพของเสียงแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็จะด้อยกว่าตัว z o ู m แต่ว่ามันมีความปลอดภัยมากกว่าต่อไปนะครับการเข้าถึงข้อมูลโดยใช้วรัสแล้วก็สปายแวร์ต่างๆโปรแกรมประเภทไวรัสประเภทนี้เนี่ยมันก็จะฝังตัวมากับเว็บไซต์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างเช่น เว็บโป้ลามกอนาจารเว็บการพนันเว็บการแคลกหรือการเจาะระบบซอฟต์แวร์เถื่อนนะครับเช่น Photoshop Office พวกนี้เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นโปรแกรมที่มีไลเซนต์นะครับก็คือมีลิขสิทธิ์แต่ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะเจอได้เยอะเลยโปรแกรมพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแคลกได้แคล็ก,ก็คือนะครับโหลดเถื่อนใช้เถื่อนใช้ฟรีไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ซึ่งโปรแกรมไวรัสพวกนี้เนี่ยเราก็จะเรียกอย่างที่รู้จักกันบนอินเทอร์เน็ตว่าโทจันนะครับ โจัรจะทำการฝังตัวอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อที่จะเก็บข้อมูลบางอย่าง <c oughs> เช่น username, password, รูปถ่ายวิดีโอส่วนตัวเอกสารรับต่างๆหรือแม้แต่การเข้าถึงอุปกรณ์อย่างเช่นกล้องไมโครโฟนในโทรศัพท์หรือในคอมพิวเตอร์ของเราโดยที่มันไม่ได้ทําอันตรายหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับข้อมูลหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะมันเข้ามาฝังตัวเอาไว้เฉยๆครับ แล้วก็มันก็เก็บข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลที่มันเก็บได้เนี่ยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตไปสู่เจ้าของผู้ที่สร้างมันขึ้นมาจากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับดูเหมือนว่าคอมพิวเตอร์และการประมวลผลของมันเนี่ยมันจะรู้จักตัวเรามากกว่าที่เรารู้จักตัวเองซ้ำไปมันสามารถทํานายในสิ่งที่เราน่าจะชอบวัสนิยมสถานะสุขภาพหรือแม้แต่การเลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้กับเราซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีราคาที่เราต้องจ่ายก็คือ ข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราทั้งหมดอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยจะยอมจ่ายให้กับมันหรือเปล่าหรือว่าคุณเนี่ยจะยอมอยู่อย่างโดดเดี่ยวในโลกที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่ไหวก็ต้องไหว The Productive Podcast สวัสดีครับ